สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พี่คนดีกวีสมัครเล่นนะครับมีบทกลอนดีๆเอามาฝากกันเช่นเคยนะครับให้ชื่อว่าเหนือกว่าโกหกคือโกเจ็ด ด้อมหลงรักพักเก๋ากี พ่อสีสด เขาจะปลดสักแค่ไหนไม่ว่าขาน ปกป้องคนนิสัยเสียเชียร์คนพาล สิ่งเคยต้านกลับไม่ต้านมองผ่านไป แก๊งสีดาก็ไม่เห็นมาเต้นแล้วไปเข้าแถวแตะตีนสู้อยู่ที่ไหน เฟมินิสต์ก็ปล่อยวางไม่หมางใจ ฝ่ายประชาธิปไตยไม่ไล่เลย รุกนารีตีเมียเมาเบียร์เหล้า รุมกระทืบแม้คนเมาเขาก็เฉย เห็นภาพเปลือกเลือกหลงงมนิยมเชย ทาสแท้เผยด้อมยังคลั่งด้อมยังชม